นะคะ วันนี้เราจะพาชมทุ่งนา อันนี้เป็นรถแมคโครที่เพิ่นมาเฮ็ด ทุ่งนาโมเดลให้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวจะพาเดินชม แต่ว่าก่อนอื่นเราไปชมสวนพริกก่อน ฝั่งโน้นมีสระน้ำสวนพริก แล้วก็ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ปั่นน้ำไปทางนี้ก็ได้นะ ไปทางนี้ก่อน ย่างไปเบิ่งแผงโซลาร์เซลล์ก่อน ตรงนี้เป็นสวน เป็นสวนแหลก ปลูกไว้ให้งัว มีถั่ว มีถั่วด้วย ถั่วกำลังเป็นลูก ถั่วหิมพานต์มีแตงโมมี อะไรเยอะแยะ ปลูกรวมกันไปทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ย ไม่ปลูกยังไง พาลงไปเบิ่งบักถั่ว นี่ถั่ว ถั่วกระเถาไปเลย กำลังเกิดใหม่ ถั่วมันเถาแล้ว แห้งแล้วก็มีนะ เถาไปแล้ว อันนี้กล่องฟาง มันมีตัว พุ่มนี้พุ่มเล็กๆลูกเยอะนะคะ ลูกหลายอยู่เด้อ ออกหน่วยหลายอยู่ เป็นกล่องฟาง โอ้ ตกสระซะเนาะ ตัวนี้เป็นสระน้ำนะคะเนี่ย สระน้ำ โอ้ กล่องอาจจะเคลื่อนเนี่ยนะคะ เพราะว่ายางเนาะ ตรงนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ เพิ่งติดตั้งนะคะ กับน้ำบาดาล พอได้เปิดน้ำลงสระนี่ เปิดน้ำลงสระ ตั้งแผงใหญ่ ราคาสามหมื่นห้า ตรงนี้มีแตงโมมีตะไคร้ด้วย มีตะไคร้ ตรงนี้ ตะลุ่ยปลูกแตง แตงกำลัง ถักเครือ ทึบทึบทึบ มากระห้อง งัวกำลังเข่าคอกมา ค่ำแล้ว เห็นวัวไหมคะทุกคน น่ะวัวกำลังเข้า นี่ เดินมาถึงตรงนี้ โอ้ สะดุดนิดนึงนะคะ ขออภัย ภาพเคลื่อน นี่ นี่เป็นสวนพริก พริกกำลังเกิด กะหล่ำปีบ่งาม อยู่บ้านจะมีกะหล่ำปีตัวนี้ สวนอยู่ที่นา สวนพริก นี่นะคะ พริกลูกโต กำลังเป็นพุ่มเลย ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้เป็นสวนพริก อันนี้มะกอกน้ำ นะคะมะกอกน้ำ เสียงเด็กหน่อย เด็กหน่อยก็จะเฮฮาแน่ เล่นกับหมากับบลู สะดุดนี่แหละ ดูเด็กอ้วน เด็กอ้วนกำลังให้อาหารงัว เล่น เล่นกับหมา คนดื้อเล่นกับหมา อันนี้งูวัว วัวทึบ คนอ้วน คนอ้วนอะ เอาเฟืองให้งัว
ไอ้เฟลเดี๋ยวหมามันขวดนะ
อันนั้นเป่าตุง เป่าตุงก็ละ เลโก้ เลโก้จะบ่ดื้อซ้ำเป่าตุง รถแมคโครสองคัน นี่ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาโมเดล ที่เพิ่งเพิ่งทำเสร็จนะคะ ยังไม่มีอะไร จะเป็นแปลนทุ่งนาโมเดล ตอนนี้ก็มีสวนพริก อ่ะแลนมาแล้วแลนมาแล้วนี่เป่าตุง เป่าตุงมันจะดื้อเนี่ยจังหน่อยมีแต่ตะขูบห่อ มันเป็นสุนัขพันธุ์พิทบู นี่ นี่นะคะ เป็นทุ่งนาโมเดล เป็นแปลนโมเดล เรายังไม่สามารถถ่ายถ่ายมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งได้นะคะ นี่จะเป็นสระน้ำ ลึกมาก สระลึกมาก มันจะเป็นทางยาง จะมีแปลนทางยางเนาะ นี่เป็นคลอง ต้องปลูกของก่อน จะได้รู้ว่าสวยไหม นี่ ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ เขาเรียกคลองไส้ไก่หรือเปล่า เลิกเลิกเด็กหนอ ปอตุงจะลงบ่หึ จะลงอ้า มันตะคุบเลย มันตะคุบแล้ว นี่ ปอตุงมันจะตะคุบแล้ว โอ้ยจะยากมาตกคลองเลยนี่ นี่คลองใส่ไก่ เฮ้ยอีตุงมึงตกนะ มึงตกนะ เป็นยางห้างคุณก็ได้ มีต้นมะม่วงมีต้นบักพร้าวนำแต่ว่าบ่ทันออกหน่วย ซึบซึบซึบ ซึบ อันนั้นสะเดา สะเดากำลัง กำลังมีมีดอก ผักติ๋วผักติ๋วกำลังออกดอกนะคะ ผักติ๋วกำลังออก
ถูกไปล้างขาถึงบอก
ผักติ๋วกำลังออกดอกออกยอด เนี่ย ผักติ๋ว
แม่